ครับผมตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมา test ลำโพงกันนะครับ ตัวนี้เป็นลำโพงนะครับที่เราดัดแปลงนะครับมาจาก JBL Boom Box จีนนะครับผมก็คือจะเป็นดอก ห้าจุดสองห้า หนึ่ง ดอกนะครับ แล้วก็เป็นดอก สาม นิ้วนะครับ ของตัวลำโพง เจ บี แอล เนี่ยเขาจะมีดอก สาม นิ้วให้ สอง ดอกนะครับ ก็คือเป็นดอกแบบนี้นะฮะนี่นะครับ เราก็ทำการแปลงใส่ที่ตู้นี้ไปครับ ก็คือตู้ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับผมเป็นเบสแล้วก็ดอกสองอาสามนิ้ว แล้วก็ซื้อตัว เอช เค มาใส่ตัวหนึ่งครับ เป็นเสียงแหลมนะครับผม นะฮะเดี๋ยวมาฟังเสียงครับว่าเสียงเป็นประมาณไหนครับ ตัวนี้นะครับใช้บอร์ด แซด เค ห้าศูนย์สอง เอ็ม ที นะครับผมก็ไม่ได้ แยกคอร์สแยกอะไรเลยนะครับผมก็ต่อตรงที่เบสนะครับผมหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็อีกฝั่งนึงก็คือต่อกลางแหลมนะครับผมมาฟังเสียงครับ